สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และเราก็มาอยู่ในเกม Eien no filena filena ผู้เป็นนิรันดร์ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Eien no filena ผู้เป็นนิรันดร์นี้เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์แต่ผมได้เอามาลงในมือถือแล้วถ้าใครอยากเล่นอย่างไรก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Takoda ข้างในมันจะมีคลิปนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้วตอนนี้เป็นตอนที่ 8 แล้วก็ MANGA PDF เว็บนี้เป็นเว็บการ์ตูนญี่ปุ่นจ๋านะครับ หนักไปทางญี่ปุ่นอ่ะ แล้วตอนนี้ ผม เลเวล67 กับ 68 นะครับ แล้วไอ้บ้านใน เนี้ย มันไม่มีอะไรนะ มันเป็นที่ ให้เรามานอนได้อะไรได้นะ ถ้าใครมันเล่นแล้วไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ พลาดไปเนาะพลาดเลย เดี๋ยวดูก่อนขาดอะไรบ้าง ซื้อหน่อยรวยเงินไม่ได้มีแค่นี้นะครับ คือผมเล่น เก็บเวล เงินมันขึ้นไปจนตี ไปอีกรอบหนึ่งอ่ะ โอเค อ๋อขาดยาแก้พิษอันนี้ยาแก้พิษนะครับ กดผิดกดผิด นี่คือมันแล้ว หน้ากากเหรอ เอามาดิมีก็เอามา ซื้อหมดซื้อหมด ขายของ โอเค ขายจะขายอะไรขายอันนี้นะครับ น่าจะ ของที่เราได้มาตั้งแต่ต้นน่ะ ไม่รู้ว่าขายไปขายไป ขอขายของก้อนนะครับ โอเค โอ้โห เหลืออีกเหรอ โอเค แล้วก็ มาใส่ ตรงนี้ อยู่ไหนวะ ใส่เลยใส่เลย ขอดูของอีกนิดนึงนะครับ โอเค โอเค ไป แล้วเราก็ เดินไปต่อนะครับ เดินอ้อมไป ไม่สู้ครับ หนีอย่างเดียว คือเราวิ่ง แบบยังไงแบบ จะ วิ่งเร็วๆไม่ได้นะครับเนี่ย มีแต่เดินอย่างเดียวอ่ะ แต่ดีที่ผมเล่นเวลมาแล้วอ่ะเรื่อยๆ คือตอนที่ เราไม่ได้ทำอะไรอ่ะเราว่างเราก็เล่นเกมสิ ถ้า เล่นมาเราแบบยังไงไม่เวลอ่ะ มันจะลำบากนะ เพราะเรา ก็ไม่เก่งหรอกแต่แบบอดทนนะอดทน อดทน แล้วเราเข้ามาตรงนี้นะครับนี่ เห็นป่ะตอนนี้เรากำลังวิ่งหนีจากพวกไอ้ อะไรอะ ไอ้เกาะมืดอะไรเนี่ย ถ้าตรงนี้ไปปุ๊บเข้าไม่ได้นะครับ เห็นป่ะ เราต้องวิ่งขึ้นไป บ้านหลังแรกนั้น บ้านหลังแรกนี่ เราต้องเข้ามาคุยกับผู้หญิงคนนี้ก่อนแล้วเราก็ออกไปข้างนอก แล้วพอเราวิ่งไปที่ประตูไม่ต้องคุยกับใครเลยนะ เนี่ย ประตูใช่ไหมคุยกับยาม แล้วกลับวิ่งกลับเลยอะ แค่นี้ ได้นอนแล้ว ขอแบบขอ ให้ซ่อนตัวด้วยอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็ พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ จะได้เดินผ่านประตู นี่เห็นป่ะมัน จะเปิด แล้วเราก็ไปด้านซ้ายเนี่ย คือเขาขึ้นไปเอาอะไรอันนี้ผมไม่รู้ อ่านไม่ออก ขึ้นเดินขึ้นบันไดอย่างเดียวนะ เนี่ยถ้าอยู่ข้างนอกอะฉากเดินอะมันจะไม่สามารถกดได้นะครับกด B อะ ขึ้นไป ขึ้นไปเลย แล้วเจ้าคนแก่ เราก็คุยกับเขาว่าตอบข้อแรกนะครับ เราเลือกอันแรกนะเนี่ย เห็นป่ะ อันแรกนะครับ แล้วคุยกับเขาจนหมดอ่ะ แล้วก็ต้องคุยเขาอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง แล้วเขาจะเปิดประตูลิฟต์ไม่ลิฟต์ไม่ลิฟต์ ไม่ เราจะลงไปข้างล่างเลยครับ แล้วเราก็ คือผมไม่รู้ว่ามันมีของอยู่ในหีบมีอะไรบ้าง ก็คือเราก็เก็บหมด แล้วเราก็นี่เข้าด้านนี้นะครับนี่ เดินขึ้นไปกดไปจนสุดแล้ว แล้วขวา แล้วกดลง นี่เปิดมาปุ๊บนี่เราก็ได้เก็บของ แล้วก็ ขึ้นไปอีกสักประมาณ2ช่อง มีถ่าย3ต้องขึ้นไปอีก3กดเดินอ่ะ แบบที่ผมกดอ่ะ แล้วมันจะเข้ามาเอาของ เรากำลังจะหนี เราจะต้องมี เงิน <laughs> เงินในตัวเราก็เยอะแล้ว เดินเลยขึ้นเดินขึ้นมา ไอ้ลุกขึ้นมาไม่ใช่เดินขึ้นมา นี่แต่เราก็ออกทางเดิมนะครับ ขึ้นไป แล้วก็กดซ้าย แล้วก็ลง ไม่สดไม่สด โอเค แล้วเราก็เดินขึ้นบันไดไปนะครับ นี่ มันจะมีประตู บันไดลับแล้วก็ออกมาข้างล่างเลย แล้วทีเนี้ยเราก็ออกไปข้างนอก คือเขาให้มาเอาอะไรไม่รู้ แล้วต่อไปเขาก็เดินไปด้านขวานะครับ เดินไอ้ ตรงโรงแรมเนี่ย เอ็นเนี่ย แล้วเราก็คุยกับผู้ชายคนนี้นะ แล้วก็ โดดไปเลยนี่เลือกตกลงนะครับ เราต้องลงไปเขาไม่ทางลับ เราจะเจอศัตรูน่ารัก พวกนี้อ่อน เห็นว่าตีเราไม่โดนเลย แต่ผมไม่สู้นะครับ แล้วก็เดินอ้อมไปนี่ คือถ้าสู้มันจะยาว เวลาเล่นเกมมาแล้วแบบเฮ้ยมันสั้นนิดเดียวก็พอผมไม่สู้ไง ลงไป ลงไป เจออะไรก็เก็บทั้งนั้น ไม่ เก็บของเก็บของ คือของผมเก็บต้องเก็บหมดนะ เพราะว่า บางทีมันอาจจะต้องเป็นของที่ เราต้องใช้ในเรื่องเกมอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ผมไม่รู้ไง เห็นป่ะ ถ้าสู้มันก็ได้ สู้แบบธรรมดานะ ผมว่าเราเก่ง เราเก่ง โอเค เราไปต่อ นี่ก็เข้าไป10กว่านาทีแล้ว แล้วเราก็คุย ลองดูดิไปตรงนั้นมีอะไร อ๋อ เดี๋ยวเราเข้าไป ด้านนู้นก่อน เดินสำรวจ นี่น่าจะเป็นของ เพนเด้ เดี๋ยวเราก็ลงไป เราก็จะเจอเด็ก มันไม่ใช่เด็กหรอก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแอบขึ้นเรือ ไป มันมีทหารเฝ้าไง แต่คนที่โดนจับอ่ะต้องเป็นไอ้เจ้านี่ละ มันเข้ามาก่อนไงแล้วก็ โดนจับ เนี่ยเห็นว่าวิ่งวิ่งเลย โอเค พอเราขึ้นมาปุ๊บ มีเสียงนี่ต้องมาแอบ แล้วทีนี้เราก็ ค่อยไปทีหลัง หาไป มันแอบขึ้นเรือไง ไม่น่า จับเบี่ยงเข้า กำแพงเรือเลย ตอนนี้ล่ะ เดี๋ยวไปกันเถอะ วิ่ง วิ่งเลยวิ่งเลย จบเกม พวกไอ้หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองอะไรอ่ะไอ้ชื่ออะไรแบ็คแบ็คกันนะ เดมอนเดโมอะไรอ่ะ แล้วเราก็จะออกจากเมืองนี้ จึง นี่นอนด้วยกันนอนด้วยกัน แล้วเราก็ ขึ้นฝั่ง ไม่เอาเดี๋ยวทหารมาถาม แล้วเราก็จบดีไหม ก็เดินไปอีกเนตมันมีเมือง นี่ เข้าไป นี่ โถ่ยังหน้าเดิมอยู่เลย นี่ครับ เราก็เข้าไปแค่นี้เอง ขอจบไว้ที่เมืองนี้ละกันนะ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน พอเดี๋ยวผมจะได้เวลหรือไม่เวลก็ เดี๋ยวค่อยดูอีกที ไปแล้ว